สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญวราหวังเกษมสุข ชื่อเล่นชื่อน้องมานี อายุ 8 ขวบ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังนะคะ นิทานที่หนูจะเล่าวันนี้ก็คือ เติบโตงดงามตามกาลเวลา เรื่องและภาพโดยพี่หมีแห่งป่าใหญ่ เช้านี้เอวาช่วยแม่เก็บผลไม้ในสวน ต้นไม้ออกผลมากมายสีสันสดใสดูน่ากิน แม่จ๋าผลไม้พวกนี้เกิดมาได้ยังไงจ๊ะ แม่ชี้ไปที่ผีเสื้อแมลงพวกนี้ช่วยผสมเกสรจึงทำให้เกิดผลยังไงจ๊ะ ผลไม้คือลูกที่เกิดจากต้นไม้หรือบางคนก็เรียกว่าลูกไม้ อ๋อ เหมือนหนูที่เป็นลูกของพ่อกับแม่ใช่ไหมคะ ที่หนูเกิดมาได้ก็เพราะว่าผีเสื้อบินมาตอมพ่อกับแม่ใช่ไหมคะ แม่อมยิ้มแล้วก็บอกว่า ที่หนูเกิดมาได้ก็เพราะว่าเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อที่เรียกว่าสเปิร์มและเซลล์สืบพันธุ์ของแม่ที่เรียกว่าไข่ มาผสมพันธุ์กันจึงทำให้เกิดลูกยังไงจ๊ะ ลูกอยู่ในท้องแม่ประมาณ 9 เดือน ได้รับอาหารจากพานสะดือ และพอครบกำหนดคลอดแม่ก็จะคลอดลูกออกมาจ้า เมื่อเก็บผลไม้เสร็จแล้วพ่อก็มายกตะกร้า โอ้โห พ่อแข็งแรงจังเลย หนูอยากแข็งแรงเหมือนพ่อจังเลย ถ้าลูกอยากแข็งแรง ลูกต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ ลูกถึงจะแข็งแรงได้นะ ระหว่างเดินกลับบ้าน พ่ออุ้มเอวาแล้วก็วิ่งไปตามทางหัวเราะไปตามทาง เอวาเห็นภูเขาที่อยู่ใกล้ๆ เมื่อไหร่หนูจะตัวสูงเหมือนพ่อกับแม่คะ พ่อจึงเล่าให้ฟังว่า เมื่อตอนที่พ่อยังเป็นเด็ก ตอนที่พ่อเข้านอนทุกคืน พ่อจะตัวสูงขึ้นทีละนิดทีละนิด เพราะร่างกายจะสร้างฮอร์โมนเจริญเติบโต ถ้าลูกอยากสูงลูกต้องนอนไวๆนะ พ่อแม่จูงเอวาผ่านทุ่งดอกไม้ เอ วาเห็นเขาให้ดอกไม้กัน พ่อจ๋า เขาให้ดอกไม้กันทำไมจ๊ะ พ่ออมยิ้มแล้วตอบว่า เมื่อตอนเราโตขึ้น เรานั้น จะมีฮอร์โมนเพศ ซึ่งทำให้เราสนใจเรื่องเพศและอยากมีความรัก ส่วนลูกยังเป็นเด็กอยู่ หากใครมากอดจูบลูบคลำหรือขู่ขอดูร่างกายส่วนที่อยู่ภายใต้เสื้อ ซึ่งทำให้รู้สึกกลัว นี่ก็คือการล่วงละเมิดทางเพศ ลูกต้องปฏิเสธและวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่หรือคุณครูนะ เมื่อทุกคนถึงบ้าน ทุกคนนั่งกินผลไม้ด้วยกัน เคี้ยวจะเม็ดเล็กๆ เม็ดเล็กๆนี้มีไว้ทำไมคะ แม่ชวนเอวาไปดู ต้นไม้หน้าบ้าน ต้นไม้ใหญ่ล้วนเติบโตมาจากเม็ดเล็กๆ เช่นเดียวกับเด็ก เมื่อได้รับการดูแลที่ดี ก็จะเติบโตมาในชีวิตงดงาม คืนนี้เอวาอาบน้ำแปรงฟันและเข้านอนอย่างตรงเวลา เมื่อโตขึ้นฉันจะเป็นยังไงนะ ต้นไม้ใหญ่ล้วนเติบโตมาจากเม็ดเล็กๆ เช่นเดียวกับเด็ก เมื่อได้รับการดูแลที่ดี ก็จะเติบมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดี และมีชีวิตงดงาม เด็กๆ มาดูวิธีการล่วงละเมิดทางเพศกันนะคะ ล่อลวงด้วยขนมเงินหรือสิ่งของ ชักชวนไปที่ลับตา ขู่บังคับ หรือขอดู ร่างกายที่อยู่ภายใต้เสื้อ กอดหรือจุ๊บ ลูบคลำ ใช้คำพูดวาจาที่สื่อถึงเรื่องเพศ ถ้าเด็กๆตกอยู่ใน6สถานการณ์นี้ ให้รีบวิ่งหนีหรือขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองทันทีนะคะ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณโครงการนิทานวิทยาศาสตร์น่ารู้ที่ให้พื้นที่ในการมาเล่านิทานค่ะ ขอบคุณค่ะ